ตรงประมาณตรงนี้ เห็นไหม
Giginya ompong mengerang rantau budal mandut nyusa. Tuyul gundul kesana kesini ngampet kendul. Gendruwo tela telo tampak lo yo.
คิดว่าหาเงินอ่ะมันง่ายมากหรือไงฮะ วันๆไม่ได้ทำหาอะไรอ่ะเลี้ยงแต่ลูกอ่ะมันยากมากหรือไงหึ
แล้วแกคิดว่าเลี้ยงไอเด็กนี่มันง่ายมากเหรอ รู้ไหมว่าวันวันต้องเจออะไรบ้างอะฮะ
ถ้าคิดว่ามันจะเลี้ยงมันยากอ่ะมันจะมีมันทำไมฮะ
แล้วแกคิดว่าฉันอยากมีมันมากเลยไงฮะ แล้วที่มันออกมาได้เพราะใครเคยคิดบ้างไหม
เราจะเก็บมันไว้ทำไมอ่ะฮะเราจะเก็บมันไว้ทำไมอ๋ออยากเก็บไว้หาเงินอย่างนี้เหรอเดี๋ยวขอทานอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
โอ้ยเฮงซวยพูดออกมาได้ไม่อายปากบ้างหรือไงวะ ที่เก็บมันไว้ได้เพราะย่ามันไหม
ไหนดูโง่นะดิมันมาโรงเรียนเว้ยเมื่อวานมันโดนแกล้งขนาดนั้นมันมาได้ไงวะเป็นฉันฉันมาหรอกนะเว้ยมาก็โดนแกล้งดิ
น่าสมเพชสิ้นดี
เฮ้ย ลูกพี่ มันมาโรงเรียนอีกแล้วว่ะ เอาไงกับฮาวดีลูกพี่ พ่อแม่มันไม่พาไปเรียนที่อื่นเหรอวะ เห็นแล้วคันลูกตาว่ะ
เฮ้ยไอหัวขาวแกหันหน้ามาหน่อยสิ
มีอะไรเหรอ
หนังสือนั่นน่ะนี่แกจะแย่งเรียนที่หนึ่งของห้องอีกแล้วสินะ
ฉันว่านายเอาเวลานี้ไปติวหนังสือดีกว่าไหม
ฮะนี่แกพูดว่ายังไงนะติวหนังสือเหรอคนอย่างแกไม่มีสิทธิ์มาสอนฉันเว้ยอีนี่ดิทำเป็นอวดเก่งเหรอติวหนังสือเหรอไหนพอคนอวดเก่งพูดอีกทีนี่ติวหนังสือเหรอทำไมไม่พูดนะเพราะคนอวดเก่งเหรอที่คนเขาเหม็นขี้หน้าแกเกลียดแกเพราะว่าแกทำอะไรมันก็ดูน่ารำคาญไปหมดนี่ไงนี่ไง เฮ้ยมองอะไรกันอยู่วะมารู้กระทืบมันดิทำให้ดูนี่ไงคนอวดเก่งฉันละเหม็นขี้หน้าแกเต็มทีนี่เฮ้ยนั่นทำเหี้ยอะไรกันกระทืบมันสิวะ นี่ไง อวดเก่งเหรอพูดดิ
แกอย่าไปเข้าใกล้มันนะผีที่สกปรกมันมีพ่อแม่ด้วยเหรอไม่เผาพ่อแม่มันให้อายถ้าเป็นฉันนะฉันคงอายตลอดชีวิตเลยอ่ะ
เธอยังไม่รู้อีกเหรอว่าเขาเปลี่ยนที่ทิ้งขยะใหม่แล้วนะ
ฉันก็ไม่ค่อยมาทิ้งขยะสักเท่าไหร่อะรีบทิ้งรีบกลับกันเถอะ ฉันมีหนังสือที่ต้องอ่านอีกอะ
ไอ้น้อง จะไปไหนเหรอจ๊ะ
นี่เธอหลอกฉันมาเหรอ
ฮาว
เดินเข้าไป
ฉันขอโทษด้วยนะ
ไหนบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันไง
อย่าคิดจะหนีนะเว้ย เดินเข้าไป
ทำไมเธอถึงทำแบบนี้
ฉันเองก็กลัวเหมือนกัน ยกโทษ ให้ฉันด้วยนะ
ฮะ ว่าไง แกจะไปไหนเฮ้ยจับมันมา
มึงจะไปไหนน้อง หัวหน้าเขาบอกให้อยู่นิ่ง
จะหนีไปไหนพ่อคนเก่ง
ๆอาฮีอาฮีอาฮี
ฉันขอโทษด้วยนะ
ล่อมันเลยหัวหน้าล่อมันเลยล่อมันเลยเอาให้มันเจ็บเอาให้มันจำ
ฮะหนังสือนี่เหรอชอบมากใช่ไหมหนังสือเนี่ยนะนี่ไงชอบมากเหรอ เอ้ย <laughs> กูเผาแล้วเว้ย แล้วต่อไปก็เป็นมึงไงที่โดนเผาคนต่อไปกูจะสร้างรอยแผลมึงจำกูไปตลอดชีวิต <laughs> ร้อนสินะเป็นยังไงอะความเจ็บปวดนะไอ้ขยะไอ้น่าสมเพชฉันว่าแค่นี้สำหรับแกมันยังน้อยไปไอ้พ่อแม่ไม่รักไอ้ลูกน้อยขาดความอบอุ่น <laughs> พูดกับแกแล้วมันเหนื่อยว่ะต่อไปเนี่ยนะมึงจะเป็นขี้ข้าของกูไปตลอดชีวิตเว้ย
ด่าโคตรแรงเลยหัวหน้า เฮ้ยหัวหน้า
ถ้าอย่างนั้นฮาวแกอย่ามาทำหน้าแบบนั้น แกอย่าทำ
มาเธอยกมือขึ้นมามาเล่นกันนะแค่เธอกับฉันส่งเสียงนั้นให้ดังเอาให้เตียงพังด้วยกันคืนนี้ ยกดื่มมันเข้าไปเมาไหมจนกายนี้มันคลั่งคลาย
สุดท้ายแล้วนายแม่งโคตรอ่อนแอเลยว่ะเซจิ นายมีแต่คำพูดนี่หว่า
ที่ผ่านมานั้นช่างน่าอายก็
เธอนี่มันอ่อนแอจริงเลยว่ะนิโกะ
ความรักนี้ฝันไกลโลกนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ ยกดื่มมันเข้าไปเมาไหมจนกายนี้มันคลั่งคลายเพราะยังไงคืนนี้นั้นมันก็ช่างเดียวดาย มาเธอยกมือ
นี่นะ กำลังรอเธอกลับไปหาอยู่นะ
นะแค่
หมายความว่าไง
โลกใบนี้ก็เป็นแค่ละคร
ฮาว เฮ้ย
มาเธอยกมือขึ้นมามาเล่นกันนะแค่เธอกับฉันส่งเสียงนั้นให้ดังเอาให้เตียงพังด้วยกันคืนนี้ ยกดื่มมันเข้าไปเมาไหมจนกายนี้มันคลั่งคลายเพราะยังไงคืนนี้นั้นมันก็ช่างเดียวดาย
หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Friendscraft High School อะ
เฮ้ยเพื่อความฝันฉันไม่ยอมให้เรื่องพวกนี้มาขัดขวางฉันได้หรอก แต่เมื่อกี้ยิบรับเลยสมแล้วที่เป็นผลงานการทดลองของฉัน
เฮ้ยหน่อยแน่ แก
เฮ้ยไปไหน เดี๋ยวเธอนะนักเรียนโล ความทรงจำกลับมาแล้วอย่างงั้นเหรอฮะ
ใช่ความทรงจำฉันกลับมา
ก็ดีจะได้ล้างใหม่อีกครั้ง
อ่า
เฮ้ย